มอส
มาแล้วพี่เปิ้ลบอกมาแล้ว
เล่าให้หน่อยเล่าให้หน่อยว่าบรรยากาศ
มาแล้วมาแล้ว
บอกว่าบรรยากาศ
มาแล้วมาแล้วพี่เปิ้ลเรียกเลย
บรรยากาศนะคะ พี่น้องประชาชน ต้อนรับนายอา อดีตนายกทักษิณชินวัตรนะคะเดินทางมาพร้อมคณะเพื่อที่จะมาช่วยผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดมิน ขออนุญาตถ้าสัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ๆสส คนสวย วันนี้มารับใครคะ
วันนี้เรามารอรับท่านทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้มากันแบบด้วยใจแบบหลายพันคนมากอยากให้ไปถึงมออุบลด้วยนะคะเดี๋ยวบ่ายสองเจอกัน
กี่โมงนะคะขอเปิ้ล
เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ
นี่บรรยากาศนะคะ อ้าวพี่นี่ดีกว่าสจโยใช่ไหมสจโย
วันนี้เรา มารอต้อนรับท่านนายกทักษิณ เดี๋ยวไปเจอกันที่มออุบลนะคะบ่ายสอง
ใครบ้างคะพี่ปัญหาแนะนำหน่อย
แม่ค่ะทางการสังฆพันธ์
ค่ะ
รายงานตัวหน่อยค่ะ
พี่พี่หมอมาด้วย
พี่หมอมาด้วย
พี่หมอมาด้วยมาจากไหนคะเนี่ย ขอนแก่นเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยจังหวัดอุบลราชธานีจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งนะคะ มาแล้ว ถ่าย TikTok ให้หน่อยดิ พี่พี่ถ่าย TikTok ให้หน่อย พี่ถ่าย TikTok ยาว ได้แค่นี้ผมไปประจำครับ
ไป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 มามามาขยับตามครับ
สอดำ ไลฟ์สดท่านการค่ะ ไหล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 
เปิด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  เปิดครับเปิดเปิด
ขอโทษนะคะ ต่อใจยะ ไม่เห็นนายกทักษิณไม่เป็นไรเห็นทะเบียนก็ยังดี นะ
ลุงครับรถครับ
นี่ทะเบียนนะคะ ทะเบียน ทะเบียนก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาเลย ได้ค่ะ พี่ต้อมขานี้นี่ทะเบียนที่ตั้งใจมาเลยไหมเนี่ยคนคนไหนไม่เห็นนายกทักษิณไม่เป็นไรแต่ให้ซูมดูทะเบียนไว้ก่อนงวดนี้
งวดนี้หนึ่งหนึ่ง
งวดนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ วันที่ยี่สิบสองพฤษภาไอ้วันที่ยี่สิบสองธันวาคมหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อันนี้ออกอันนี้ออก อันนี้ของฝากให้ท่านทักษิณ ฝากไว้ก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปที่รถค่ะ
กดไปด้วย
อาโกอาทออาทอดอกไม้ใหญ่ให้เราแล้วยื้อมาสั่นมาถ่ายรูปเลย
ไปอยู่หัวไปขึ้นอยู่หัวกัน
ไปเฮ้า
ไปไปไปเถอะ